อ๋อครับย่างไปย่างมาเลยครับบ่อยากพากนะครับ พ้อของดีเด้อครับ เบิ่งนำกันครับ นี่ครับ ผมจะทำการ เอาเด้อครับบัดนี้ มาเบิ่งนำกันครับ อ๋อครับ อันดับแรกก็ต่อยาก่อน เพราะว่าต้องเอายาพ่นนะครับ ได้มาแล้วครับ นี่ โอ้ย ไปฝากกีตาร์นะครับ มีน้ำหวานอยู่ครับ มีบ่หลาย ไปพ้ออีกก็สิเอาอีกนะครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลย เบิ่งครับ มาเบิ่ง ตัวสิเอาได้ มีน้ำหวานอยู่เลยครับ เราก็มัดใส่กระต่าไปเลย มัดใส่จั่งซี้ นี่ครับ ตากับกระต่าเห็ดนี่แหละครับ บ่ต้องอันไหนอันนั้นนี่หลาย นี่ พอดีหาเห็ดก็ได้เห็ดเนาะครับเนาะ ก็ได้ฮังมาพ้อเผิ้งมิ่ม เฮาก็เอาไปกิน น้ำหวานมันหวาน หลังจากมาแตะบ้านย่านะครับ ส่งการ์ตูน ผมก็มาหาเลย เห็ดผมก็ได้อยู่ดอกครับ นี่เบิ่งนำกัน นี่ครับ พูน โอ้โห เยอะแยะครับ เยอะแยะ ผมมัดอันนี้ใส่ก่อน เอายังละมัด เดี๋ยวน้ำหวานมันสิออกเด้อครับ นี่เห็นเปียกแล้ว บ่มัดดอกครับ เอาถือเอาก็ได้ครับ เอาครับ เดี๋ยว มีแนวมัด เขี่ยเอาเขี่ยก็ได้ครับ นี่ โอ้ เข้าป่าเราต้องได้อาหาร เข้าป่าแต่ละเที่ยนี่ต้องมีแนวติดไม้ติดมือไปเด้อครับ คันบ่ย่างเข้ามาเล่นซื่อๆ ส่ำมาผจญภัยแล้วครับนี่ ส่ำมานั่น นี่ หาเฮ็ดคลิปไปนำนะครับ บ่อนว่ามาเล่นมาหยัง เห็ดเฮาก็ได้อยู่ แฮ่งบ่ได้หลายดอกครับ ส่ำเห็นในตานี่ล่ะ มื้ออื่นแฮ่งออกคักครับ ถ้ามาเบิ่งนำกันนะครับ ครับ คลิปนี้ผมไปก่อนครับ ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ผมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ พุ้นบินพึ่งๆ อยู่พุ้น แม่ง พุ้นครับ บ่อนฝูงบินต่ำนะครับ ของแท้เลยครับ มันก็ไปเฮ็ดฮังใหม่ ก็เฮ็ดอยู่เลาะนี้นะครับ ไปแล้วครับ